สวัสดีค่ะวันนี้ค่ะเราจะมาเซาะเห็ดถอบค่ะ
ทำไมก็ได้มั้ง
หรือว่าหาเห็ดถอบนั่นเอง ตอนนี้เราเตรียมอุปกรณ์มาแล้วนะคะ ทุกคนก็พร้อมแล้วค่ะ เราขับรถเข้ามากันหลังหมู่บ้านท้ายหมู่บ้านนะคะ ที่นี่น่าจะเป็นป่า ตองตึงหรือเปล่า มันจะเป็นดินแบบนี้นะคะ เวลาเราหาเห็ดถอบ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าเราจะได้เห็ดถอบ กี่กิโล หรือเปล่า <laughs> ลองมาดูกันนะคะนี่นะคะนี่เขาจะมีด้ามยาวๆกันทั้งนั้นเลยนะคะ
ลอง
ก็แบบ ขุดๆหาตามนี้แหละ อันนี้เป็นฤดูกาลเห็ดเขาบอกว่ากิโลละแบบสามร้อยเลยนะ กรุงเทพกิโลหกร้อยนะคะ แพงมาก แต่ว่าเราเราไม่มี ที่จะต้องไปซื้อขนาดนั้น เราก็เออมาหาเอง โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันหาเห็ดถอบเลยค่ะ
นี่ไง มันกำลังไหนอ่ะ
เราต้องเขี่ยเขี่ยหา
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
อ๋อ นี่ไงคะ
เออมันกำลัง
ลูกหนึ่งนะคะ แล้วเขี่ยไงคะพี่กบ
อย่างนี้ตามนี่เลยนี่
อ๋อ ตามใบไม้อย่างนี้เนาะ
มันจะเขินออกมาเนี่ยเหรอ
ก็ดูไม่เป็นนะคะ ไม่เคยหา นี่นะคะ อันนี้ถือว่าหนุ่มอยู่เนาะพี่กบเนาะ
หนุ่มอยู่เนี่ยกำลังมันกำลังออก
นี่ กำลังออกนะคะ อันนี้จะเป็นรอยดินที่ไฟไหม้ถูกไหมคะพี่กบ
เจ้าไม่ละ
เนาะ เป็นรอยดินที่ไฟไหม้มา มันจะออกตามที่ไฟไหม้แบบนี้นะคะ นี่แต่ละคน
มัน มัน
ประจำที่กันแต่ละจุด เราก็หาหาแถวนี้
มันกำลังออกเนี่ย
นี่เก่งฮะ
ได้สิ
ฝนตกแต่ว่าเนี่ยมันหันมันมันมันออกมา
เราก็หาไปเรื่อยๆนะคะ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า ได้สักสิบเม็ดนี่ดีใจตายเลย
เนี่ย
เจอแล้ว หนึ่งลูก แต่ว่าไอ้ลูกเนี่ยมันเสียไปแล้วอะ น่าจะแห้งไปแล้ว
เห็นว่าดิ
ต้องหาไปเรื่อยๆนะคะ ดูดิ ขุดตั้งนานได้ลูกเดียว
มันจะขึ้นในตาเลยกะ
แสดงว่าเราต้องแกงใส่น้ำเยอะๆ ไม่ไม่พอกิน ดอกกระเจียวด้วยนะคะ เดี๋ยวเราขุดไปปลูกที่บ้านกัน ถ้าคนเมืองเขาเรียกหมอกอาว เดี๋ยวเราไปให้หมอนปลูกนะคะ เป็นดอกกระเจียวป่า เยอะมากเลยนะคะ ดอกกระเจียวที่เราจะเอาไปปลูก สรุปมาหาเห็ดถอบหรือมาหาดอก เห็ดมันไม่ได้สักทีอ่ะ เราก็เอา ดอกแทนแล้วกันค่ะ รากมันอยู่ลึกมากเลยอ่ะ คนเข้ามากันเช้านะคะ เขาก็จะได้เรามาสายไปหน่อย จะสิบโมงแล้วอ่ะ ได้ลูกเดียว คุ้มอยู่คุ้มอยู่